สวัสดีครับอยู่ Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปในเรื่องของเกม SILT หรือว่านักประดาน้ำที่จะปลดปล่อยเครื่องจักรยักษ์ออกสู่ทะเล จะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้รับบทเป็นนักประดาน้ำที่มีพลังบางอย่างที่สามารถควบคุมเหล่าปลาที่อยู่ใต้ทะเลได้ มันจะมีเหตุการณ์สุดประหลาดแล้วก็สัตว์ประหลาดสุดน่ากลัวที่จะปรากฏมาในเกมด้วยและมีเหตุการณ์ต่างๆที่ให้ผู้เล่นไปตีความกันเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยตัวเกมจะมีการเขียนข้อความสั้นๆ เพียงแค่เล่าถึงความลึกลับที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของเครื่องจักรยักษ์ที่ชื่อว่าโกลิอัน เป็นเครื่องจักรเคลื่อนที่ที่อยู่ใต้น้ำนะครับที่เหมือนกับว่าจะมีบางอย่างตกลงมา ซึ่งเราจะต้องตามล่าเหล่าดวงตาสีขาวนะครับที่จะเป็นพลังงานของพวกมัน และเครื่องจักรยิ่งใหญ่จะรอเราอยู่ และเราต้องปลุกมันเพื่อผนึกชะตากรรมของเรานั่นเองนะครับซึ่งเกมก็จะเริ่มต้นขึ้นที่นักประดาน้ำได้มีพลังไฟที่ปรากฏออกมาจากหัวนะครับ และทำให้เขานั้นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่ามันจะมีโซ่ที่ตรึงขาของนักประดาน้ำคนนี้เอาไว้ ดูเหมือนว่านักประดาน้ำคนนี้จะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่กลายเป็นว่าจะเป็นมนุษย์ที่มีพลังที่ติดตัวอยู่นะครับ แล้วก็สามารถถอดจิตของตัวเองไปควบคุมเหล่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าปลาเล็กๆ เพื่อที่จะใช้มันในการช่วยเหลือนักประดาน้ำให้ทำภารกิจสำเร็จนั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้ทำให้สามารถถอดจิตของตัวเองและเข้าไปสู่ร่างของเจ้าปลาขนาดเล็กนะครับ เพื่อกัดโซ่ของมันให้ขาด และนี่ก็คือคอนเซปต์ของตัวเกมนะครับ ว่าที่เราต้องใช้เทคนิคในการแก้ไขปริศนาผ่านการใช้ปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ตัวอื่นๆ มาผนวกกัน แล้วก็ปลาแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้เรานั้นเนี่ยจะต้องไปหาเทคนิคในการเอาตัวรอดจากด่านต่างๆนั่นเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่านักประดาน้ำคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไป และเขาก็ได้เดินทางออกมา แล้วก็ได้รู้ความจริงว่านักประดาน้ำได้ติดอยู่ที่ท้องของสัตว์ประหลาดยักษ์นะครับ ที่มีการเปล่งแสงประกายออกมานะครับ แล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่หลอกล่อให้นักประดาน้ำไปหามันนั่นเอง ซึ่งแสงสว่างนี้นะครับ นั่นก็คือปลายักษ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์ประหลาดที่ทำให้นักประดาน้ำต้องหาวิธีในการใช้หินถล่มใส่ตัวมันนะครับ หลังจากที่จัดการมันได้เราก็ทำการดูดพลังแสงของมันออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็จะทะลุไปสู่ประตูเชื่อมต่ออีกที่หนึ่งที่จะเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ ที่จะเปิดประตูให้เราเข้าไปด้านในนั่นเอง ซึ่งภายในนั้นเนี่ยจะได้พบกับเหล่าเทพเจ้านะครับที่เหมือนกับว่ากลุ่มที่เป็นนักประดาน้ำด้วยกันเนี่ยจะบูชาเจ้าเทพเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็แสดงเห็นว่าเทพเจ้าองค์นี้เป็นเหมือนกับว่าจะใช้เจ้านักประดาน้ำเป็นลูกสมุนนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเห็นเหล่าหมวกแล้วก็ชุดประดาน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับที่วางกองกันเต็มไปหมดนะครับและทำให้เราได้รู้ว่ามีอีกหลายคนด้วยกันที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งพอเราเข้าไปด้านในแท่นพิธีนะครับเราจะได้เห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ของนักประดาน้ำที่เรากดปุ่มวงกลมนะครับเพื่อที่จะทำการดูดซับพลังที่เราได้มานั้นเนี่ยไปปลดปล่อยสู่การเชื่อมต่อของสัญลักษณ์ที่จะเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเกมนั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดของการปลดปล่อยพลังเครื่องจักรของโกลิอันอันที่หนึ่งครับ ซึ่งเจ้าแหล่งพลังงานจะมีด้วยกันอยู่ สี่ จุดนะครับที่เรานั้นไปปลดล็อกในเกมในพลังงานชิ้นที่สองนี่ก็คือว่านักประดาน้ำจะดำน้ำมาสู่ทางใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยผืนป่าที่มีต้นไม้ยักษ์พร้อมกับนกประหลาดใต้น้ำนะครับที่ให้เราไปหยิบเหยื่อล่อมาให้มันกินจนครบนะครับและนักประดาน้ำยังพบกับรูปปั้นของพระเจ้าที่ถือแตรเพื่อเรียกอะไรบางอย่างด้วยนะครับหลังจากที่เราได้ให้อาหารเหยื่อของนกไปทั้งหมดแล้วนกจะปรากฏตัวมาเป็นต้นไม้ยักษ์นะครับแล้วก็ทำการปรากฏตัวว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้น้ำอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีแสงสีขาวปรากฏตัวออกมาด้วยนั่นเอง ซึ่งเราต้องใช้ปลาตัวเล็กนะครับทำการผสมเข้ากับดอกไม้พิษนะครับเพื่อที่จะดูดซับตัวพวกมันแล้วก็จัดการพวกมันนั่นเองหลังจากที่เจ้าต้นไม้พิษได้ดูดซับพิษเข้าไปนะครับมันก็จะถูกทำลายและเราก็จะใช้พลังในการดูดซับพลังแสงของมันออกมาแล้วเราก็จะย้ายกลับมาที่ยานอีกครั้งนึงเองนะครับที่ยานในครั้งนี้เหมือนกับว่าจะมีเครื่องจักรล้อหมุนเต็มไปหมดนะครับแล้วเราก็จะได้เข้าไปที่แท่นพิธีเพื่อปลดล็อกพลังชิ้นที่สองครับ พลังชิ้นที่สามเราจะเดินทางมาที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เหมือนกับว่าจะมีเมืองอยู่ด้านนอกและภายในนั้นเนี่ยจะมีสัตว์ประหลาดเครื่องจักรที่ผสมร่างกันอยู่นะครับแล้วก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าเช่นกันครับ ซึ่งนักประดาน้ำก็จะใช้ปลาไหลไฟฟ้าในการช็อตใส่ตัวมันจนกระทั่งร่างของมันนั้นเนี่ยได้ตกลงมาสู่กังหันนะครับแล้วก็ลงไปสู่เครื่องบดแล้วมันก็ตกลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีซากเครื่องจักรที่เหมือนกับว่าถูกทำลายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเราก็ทำการดูดซับพลังของมันออกมาเราจะวาร์ปกลับมาที่แท่นพิธีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการดึงพลังเข้าไปสู่เครื่องจักรยักษ์อีกครั้งนั่นเอง ส่วนอันสุดท้ายนะครับคือเราจะเดินทางไปที่ก้นบึ้งแห่งใต้ทะเลนะครับที่จะพบกับสิ่งมีชีวิตที่หลอมรวมกับใต้พิภพนะครับแล้วก็จะเหมือนกับว่ามันสามารถปล่อยแมงกระพรุนระเบิดได้นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้พลังของแมงกะพรุนนี้แหละครับในการระเบิดใส่ตัวมันหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะปล่อยพลังออกมานะครับซึ่งเราก็จะดูดซับพลังแสงของมันออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปที่เครื่องจักรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นฉากจบของเกมนะครับที่เราจะปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดของเครื่องจักรยักษ์ตัวนี้ให้มันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับและทำให้เหล่านักประดาน้ำคนอื่นๆกลับมามีอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเดินทางขึ้นไปสู่ด้านบนน้ำนะครับซึ่งจะมีตัวละครเอกของเรานะครับที่เหมือนกับว่ามีพลังแสงอยู่คนเดียวนะครับได้เดินทางมุ่งหน้านำเหล่านักประดาน้ำคนอื่นขึ้นไปบนบกนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากจบของ SILT นะครับ ซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเราตีความกันจริงๆนะฮะ เนื้อเรื่องของเกม SILT เนี่ยจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าสมมติว่าพระเจ้านะครับได้ช่วยเหลือโลกมนุษย์โดยการสร้างรูปปั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา แล้วก็ทำการเตือนมนุษย์ในอนาคตนะครับว่าจะเกิดภัยพิบัติตามคำทำนายแน่นอนนะครับจะมีมนุษย์บางส่วนที่เชื่อพระเจ้าองค์นี้นะครับทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มที่จะวางแผนในการสร้างชุดประดาน้ำขึ้นมาแล้วก็บอกกับมนุษย์ทุกคนว่านี่คือสิ่งของที่จะใช้ในอนาคตนะครับนั่นหมายความว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นบนโลกครั้งใหญ่นะครับโดยที่จะมีน้ำทะเลนั้นท่วมพื้นที่บนโลกแล้วก็บนผืนป่าทั้งโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็เมืองได้จมหายไปหมดนะครับเหลือแค่อารยธรรมของมนุษยชาติสุดท้ายนะครับที่อยู่ใต้เรือหรือว่าเครื่องจักรตัวนี้เท่านั้นซึ่งถ้าเป็นตามคำทำนายนะครับเหล่าเครื่องจักรยักษ์ตัวนี้ก็รอเวลานะครับที่จะมันจะปลุกตัวเองขึ้นมาแล้วก็มีการเขียนข้อความตามคำทำนายนะครับว่าพระเจ้าได้ปลดปล่อยนักประดาน้ำคนแรกให้ไปทำภารกิจในการดูดซับพลังของเจ้าศัตรูสัตว์ประหลาดที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆของเกมนะครับเพื่อที่จะดูดซับพลังของพวกมันตามคำทำนายที่ได้ถูกเขียนเอาไว้ตามสัญลักษณ์นะครับซึ่งตามตาสัญลักษณ์ที่เราเห็นในเกมนะครับก็จะมีการปรากฏตัวของเจ้าพวกสัตว์ประหลาดทั้งสี่ตัวที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับและปิดท้ายโดยที่ว่าเหล่านักประดาน้ำนะครับจะเป็นคนจัดการมันทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่านักประดาน้ำจะได้จัดการเจ้าสัตว์ประหลาดทั้งสี่ตัวนี้ตามคำทำนายครับซึ่งก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วก็เป็นการปล่อยพลังให้กับเครื่องจักรนี้กลับมาทำงานอีกครั้งนึงนั่นเองซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการจัดการเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งสี่ตัวไปนะครับทำให้พลังงานทั้งหมดนั้นกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและทำให้มนุษย์ที่ถูกเหมือนกับแช่แข็งเอาไว้นะครับหรือว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการขึ้นไปสู่บนบกตามที่พระเจ้านั้นได้คำทำนายเอาไว้นั่นเองนะครับส่วนเจ้าเครื่องจักรมีหน้าที่อะไรผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องส่งสัญญาณแล้วก็ส่งจุดหมายปลายทางไปยังด่านต่อไปของตัวเกมนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้ายานตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยมันจะวาร์ปตัวเรากลับมาที่ยานนะครับเพื่อจะดูดซับพลังตามที่ตัวละครนั้นได้เข้าไปทำพิธีนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นในส่วนของสรุปเนื้อเรื่องของ SILT นะครับที่เป็นเป็นทฤษฎีของฉากจบเท่านั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเป็นแค่ในส่วนของการตีความเฉยๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตีความเป็นในรูปแบบอื่นก็เป็นได้นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าในความคิดของเพื่อนๆนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นการสรุปในเรื่องของเกม SILT นะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอสรุปในเรื่องของเกมอื่นได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับแล้วก็ฝากกด follow ทาง TikTok ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาขอบคุณสวัสดีครับ